คลิปนี้มาฟังยอดสตรีม Spotify ประจำวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงเรื่องราวทั่วไปค่ะ หลังจากที่ล่าสุดนะคะบอสและลิซ่ามาบิวแม่แม่แฟนคลับเป็นโมเมนต์ถ่ายรองเท้าของตัวเองนะคะ แล้วก็พิกัดเดิมเลยค่ะกับตอนที่สาวๆ BLACKPINK เคยไปซ้อมงานโคเชล่าที่ แอล เอ นั่นเองนะเพื่อนๆ ตอนที่น้องลิซ่าใส่กางเกงสีแดง และว่ารอบนี้ก็เป็นการกลับไปอีกครั้ง แต่ว่าในฐานะ soloist ในฐานะศิลปินเดี่ยวน้องลิซ่าจะขึ้นทำการแสดงที่งาน วี เอ็ม เอ ตื่นเต้นแล้วนับถอยหลังไปอีก สี่ วันสำหรับงาน วี เอ็ม เอ ค่ะ คือที่เดิมกับที่ซ้อมโคเชล่านะคะ แปลว่าเป็นการปิดฮอลซ้อมว่าอย่างนั้นนะ โอ้โห แดนเซอร์จะกี่คนคะเนี่ย เวทีจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนตื่นเต้นเลยแม่ วันที่ สิบเอ็ด กันยาตามเวลาอเมริกานะคะ หรือว่า สิบสอง ตามเวลาไทยค่ะ มารอกรี๊ดกันได้เลย พวกเราแฟนคลับตื่นเต้นมากๆ น้องลิซ่าเป็นศิลปินเองก็คงตื่นเต้นหนักมากใช่ไหมคะแม่ๆ ซึ่งก็สอดคล้องกันกับที่มีแฟนคลับเจอน้องลิซ่าที่ร้านอาหาร แอล เอ ซึ่งแฟนคลับได้เจอน้องลิซ่าก็คือใส่เสื้อฮู้ดแขนยาวกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่เป็นเสื้อฮู้ดตัวเดียวกันเลยค่ะ แต่ที่น้องมีการถ่ายตัวเองก่อนหน้านี้ที่เสื้อด้านในจะเป็นสีแดงนั่นเองนะจ๊ะ แต่ว่างาน วี เอ็ม เอ นี่ค่ะเขาจะไปจัดที่นิวยอร์กเกี่ยวกับเรื่องของน้องๆ LE SSERAFIM กันบ้างหรือว่าน้องๆฟิมมี่คือว่าเมื่อวานนี้หวีดไปแล้วใช่ไหมว่าสาวๆนี่ค่ะจะมีการทำการแสดงถัดกับพี่ลิซ่าคือทำการแสดงไล่กันเลยประมาณนี้ แล้วก็เขาไปดูรายชื่อสำหรับศิลปินที่จะขึ้นทำการแสดงที่ เอ็ม ที วี ค่ะ ปรากฏว่าชื่ออยู่ใกล้กันนั่นเองนะ ก็กรี๊ดกันใหญ่งานนี้ไม่รู้ว่าจะมีโมเมนต์หรือเปล่านะคะ แต่ล่าสุดค่ะก็มีโมเมนต์ของน้องยุนจินได้พูดถึงรุ่นพี่ลิซ่าไว้บอกว่าฉันมีอะไรให้เรียนรู้เยอะมากจากรุ่นพี่ลิซ่า
リサ先輩は本当に勉強
การเต้นของเธอเจ๋งมากๆค่ะ ฉันนับถือเธอมาก เธอเต้นดีจริงๆ ฉันอยากเจอรุ่นพี่ลิซ่าสักครั้งค่ะ
뭐 배울 점이 되게 많아요. 존경하는.
うん、じゃあこう
โอ้ยงานนี้สานฝันได้เลยค่ะ น้องยุนจิน เพราะว่างาน เอ็ม ที วี ก็คาดว่าจะได้เจอกันนะคะ อย่างไรก็ขอให้มีโมเมนต์ เพราะว่าพี่ๆแฟนคลับก็รอหวีดเช่นกันค่ะ
尊敬する先輩みたいな。
はい。はい。
うん。
ダンスは本当にかっこいいです。
かっこいい。
นี่ก็ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องราวของ ไอ จี น้องลิซ่ากันสักหน่อย Account ไอ จี ของน้องลิซ่าที่มียอด follower หนึ่งร้อยสี่ ล้านนี้นะคะกำลังถูกกลุ่มแอนตี้มารายงาน ซึ่งแม่ๆแฟนคลับก็อยากให้เพื่อนๆนี่ค่ะไปช่วยกัน engage นะคะ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับ ไอ จี ของน้องลิซ่าโดยการค้นหาชื่อ ไอ จี น้องลิซ่าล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 ิซ่า underscore m บนอินสตาแกรมของเพื่อนๆนั่นเองนะ แล้วก็ค้นหาโพสต์ของน้องลิซ่าที่เพื่อนๆชื่นชอบค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนี่ค่ะคัดลอกลิงก์ของโพสต์นั้นๆของน้องลิซ่าพร้อมกับมาวางลิงก์นั้นที่แม่ๆเขาหวีดกันก็ได้นะคะเพื่อที่จะช่วยให้ ไอ จี ของน้องลิซ่านี่ค่ะ กลับมาดีและก็แก้ไขการติดเงาให้ ไอ จี น้องลิซ่านั่นเองนะ น้องลิซ่าของเราก็โดนแอนตี้ report นะคะนิสัยบดีมากแม่ และล่าสุดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ เมื่อเพลง New Woman ของน้องลิซ่า featuring กับโรซาเลียได้กลับขึ้นมาอันดับที่ หนึ่ง ในซิงเกิลขายดีประจำวันของ คิว คิว Music แอปเพลงจีนปังสุดๆต่อมาค่ะพาเพื่อนๆมาอัปเดตยอดสตรีม Spotify ประจำวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ มีทั้ง artist และก็ยอดสตรีมมาฝากค่ะ เริ่มจากชาร์ต artist ระดับ global ก่อนนะคะน้องลิซ่ายังหลุดชาร์ตอยู่นะเพื่อนๆ แต่ว่าของประเทศไทยค่ะน้องลิซ่ายังคงอยู่อันดับที่ หนึ่ง ค่ะสำหรับชาร์ต artist New Woman อยู่ด้านบน Rockstar อยู่ด้านล่าง เริ่มจากน้อง New Woman ระดับ global ก่อนนะคะ เปิดตัวด้วยอันดับที่ สามสิบหก ประจำวันที่ เจ็ด กันยายนด้วยยอดสตรีม สองล้านห้าแสนแปดพัน สี่ร้อยสามสิบแปด สตรีม แบบรองแล้วต่อมาเป็นน้อง New Woman ของประเทศไทย เปิดตัวด้วยอันดับที่ หนึ่ง ขยับขึ้นมา หนึ่ง อันดับด้วยยอดสตรีม เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบสาม สตรีม ต่อมาค่ะ น้อง Rockstar กันบ้างนะคะระดับ global น้อง Rockstar ขยับขึ้นมาเยอะมากเลยนะ ขยับขึ้นมาถึง สิบเจ็ด อันดับ เปิดตัวด้วยอันดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ด้วยยอดสตรีม หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเก้า สตรีม ต่อมาค่ะน้อง Rockstar ที่เป็นของประเทศไทยโดยเฉพาะตกลงมา หนึ่ง อันดับ เปิดตัวด้วยอันดับที่ หก ด้วยยอดสตรีม สามแสนแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก สตรีม เรียกได้ว่าน้อง Rockstar และก็น้อง New Woman เขาสู้ชีวิตมากแม่ เดี๋ยวล่าสุดนี้น้องลิซ่าของเราก็จะไปตก จี ที นะคะ ฝั่งอเมริกาเยอะๆก็คาดว่ายอดสตรีมน่าจะกลับมาเยอะอยู่นะคะเรียกได้ว่าทีมไทยก็คือเก่งมากสู้ทุกคนเลยนะเพื่อนๆ คือต้องใช้คำว่าทั้งหวีดน้องลิซ่าใช่ไหมคะจับตางาน เอ็ม ที วี อยู่ แล้วก็ระหว่างที่หวีดน้องไปนี่ค่ะก็มีการสตรีมตลอด มันจึงมียอดอัปเดตทุกวันนะคะ ปังมากๆเลยก็ขอชื่นชมจริงๆค่ะเรียกว่าแม่ๆแฟนคลับน้องลิซ่านี่ก็คือ support น้องลิซ่ามาเนิ่นนานจริงๆ แล้วก็ยังไม่ทิ้งกันไปไหนเลย น้องลิซ่าคงปลื้มปริ่มและก็ปลื้มใจไปที่สุดเลยเลยค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เป็นข้อมูลทั่วไปค่ะ และก็มาอัปเดตยอดสตรีมประจำวันกัน รอจับตามองงาน วี เอ็ม เอ ของบอสและลิซ่ากันเลยนะคะแม่ๆ แล้วก็วันที่ สิบ นี้ค่ะจะมาหวีดโฆษณาเดนทิสเต้ตัวเต็มของน้องลิซ่ากันนะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่เป็นศิลปินเดี่ยวมา น้องลิซ่าของเราก็คืองานรัวรัวรัวมากๆค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ